สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเงื่อนไขนะคะสำหรับใครที่อยากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็ เงื่อนไขล่าสุดนะคะนะ เดือนกรกฎาคมนะคะสองห้าหกห้านะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าผ่อนคลายมาตรการเงื่อนไขหลายอย่างไปมากเลยนะคะ ล่าสุดนะคะก็คือได้ยกเลิกนะคะเงื่อนไขการลงทะเบียนนะคะในระบบ Thailand Pass นะคะทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนาะก็คือเงื่อนไขมันจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเกือบทุกเดือน เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของโควิดนั่นเองนะคะตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะก็คือถ้าจะเดินทางเข้าไทยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass ก่อนนะเพราะก่อนนั้นก็คือคือต้องต้องลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass เพื่อให้ได้ Thailand Pass คิว อาร์ Code มาเนาะเพื่อเวลาพอมาถึงที่ไทยปุ๊บคุณก็ต้องแสดง คิว อาร์ Code นั้นต่อเจ้าหน้าที่เนาะที่ไทยเนาะแต่นั้นตอนนี้ก็คือไม่ต้องแล้วนะคะไม่ต้องทั้งลงทะเบียนนะคะไม่ต้องกักตัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องเอ่อตรวจโควิดนะคะเมื่อคุณเดินทางมาถึงที่ไทยเนาะก่อนหน้านั้นจะมีตรวจพอคุณเดินทางถึงที่ไทยเนาะคุณก็ต้องตรวจโควิดนะคะตอนช่วง day หนึ่ง day สาม day ห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ณตอนนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะแต่ว่าเอกสารที่คุณยังต้องต้องใช้เพื่อแสดงนะคะเวลาที่คุณเดินทางมาถึงที่ไทยเนาะก็คือพวกหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะเออหลักฐานการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องต้องก็ต้องฉีดครบโดสนะคะครบโดสของเขาก็คืออย่างน้อยต้องสองเอ่อสองโดสนะคะขึ้นไปนะตามยี่ห้อที่เขากำหนดที่เขายอมรับนะแล้วก็ เอ่อหรือถ้าเป็นยี่ห้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็คือถ้าฉีดแค่โดสเดียวก็ถือว่าตามเงื่อนไขนะคะหรือว่าถ้าใครฉีด สูตรไขว้นะคะก็ต้องไปดูอีกว่าแต่ละยี่ห้อต้องฉีดห่างกันกี่สัปดาห์นะคะจึงถือว่า ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเนาะแล้วก็ ฉีดโดสสุดท้ายอะค่ะต้องเว้นไปอีก สิบสี่ วันก่อนการเดินทางด้วยนะคะพอคุณฉีดโดสสุดท้ายปุ๊บคุณก็ต้องเอ่อพักก่อน สิบสี่ วันเนาะแล้วคุณถึงเขาจะเดินทางเข้ามานะคะเขาถึงจะนับว่าโอเคคุณฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะอย่างที่บอกไปนะคะเอกสารในการเดินทางเข้าไทยอ่ะมันก็จะเหลือแค่เอกสารการรับรองการฉีดวัคซีนนะหรือจะใช้ผลตรวจนะคะโควิดนะคะแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะหรือแบบ เอ ที เค ก็ได้นะคะแต่แต่ว่าต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะก็คือตั้งแต่เที่ยวบินแรกนะคะที่ประเทศต้นทางที่คุณจะเดินทางนะคะก็คือเอกสารพวกนี้ค่ะ ทางสายการบินต้นทางเขาจะเป็นคนตรวจนะคะ ว่าคุณมีเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านะคะถ้าคุณมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็คือสามารถบินเข้าประเทศไทยได้นะคะพอมาถึงที่ไทยเขาบอกว่า เเขาเจ้าหน้าที่ที่ไทยเขาจะเป็นแบบการสุ่มตรวจสุ่มตรวจเอกสารสามอย่างนี้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเป็นเป็นเป็นการสุ่มตรวจนะคะไม่ไม่ได้ ตรวจทุกคนเนาะพอดีตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ฝรั่งเศสอยู่เนาะเดี๋ยวช่วงที่ กลับประเทศไทยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้ให้ฟังนะคะว่าเอ่อพอเดินทางกลับประเทศไทยนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะแล้วเราว่าเราต้องเจออะไรบ้างนะคะเจ้าหน้าที่เขาตรวจอะไรบ้างเนาะก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังเนาะแต่อันนี้เป็นข้อมูลข้างต้นนะคะที่เขาอัปเดต แล้วก็เริ่มใช้แล้วเนาะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะใน เว็บไซต์สถานทูตไทยประจำประเทศต้นทางที่เพื่อนๆอยู่นะคะหรือว่าที่เพื่อนๆจะเดินทางนะคะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ในนั้นก็จะมีบอกขั้นตอนเงื่อนไขนะว่าเงื่อนไขนะตอนนี้ถ้าจะเดินทางเข้าประเทศไทยต้องทำยังไงนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีการกำหนดนะคะเงื่อนไขว่าจะต้องทำจะต้องมีประกันสุขภาพนะคะวงเงินนะคะไม่ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะตอนนี้ก็คือยกเลิกนะคะก็คือไม่ไม่ต้องใช้หลักฐานประกันสุขภาพตัวนั้นแล้วนะคะสำหรับเด็กนะคะในเขาก็แบ่งตามช่วงอายุนะคะว่าเกณฑ์ของเด็กที่ที่จะเดินทางเข้ามาที่ไทยพอผู้พร้อมกับผู้ปกครองอะเนาะเออเขาก็แบ่งตามช่วงอายุนะคะถ้าสมมติว่าต่ำกว่าห้าปีนะคะเขาเดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครองนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์เหมือนกับผู้ปกครองได้นะคะก็คือไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะคะไม่ต้องเป็นต้องตรวจโควิดก่อนการเดินทางนะคะแล้วก็เด็กที่เอ่อตั้งแต่ห้าถึงสิบเจ็ดปีนะคะถ้าเดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครองไม่ต้องมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนนะไม่ต้องตรวจโควิดด้วยนะคะแต่ว่า ถ้าเดินทางมามาลำพังคนเดียวก็ต้องมีหลักฐานนะคะการฉีดวัคซีนด้วยเนาะอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะแล้วก็อย่างน้อยก่อนการเดินทางสิบสี่วันนะคะส่วนถ้าเป็นเด็กที่อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบถ้วนนะคะก็ไม่น้อยกว่าสิบสี่วันก่อนการเดินทางนะคะสำหรับโดสสุดท้ายนะคะก็มีหมายเหตุตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เคยติดเชื้อโควิดมาเนาะแล้วหลังจากที่คุณหายติดโควิดนะคะคุณได้รับการฉีดวัคซีนเอ่อหนึ่งโดสนะคะก็อันนี้ก็สามารถเดินทางเข้าไทยได้นะคะก็ถือว่าเอ่อเข้าหลักเกณฑ์อยู่นะคะก็แต่ว่าก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ติดตัวมาด้วยว่าหายติดโควิดแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขทั้งหมดนะคะที่เขาอัปเดตล่าสุดนะคะที่เริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะซึ่งถือว่าเอ่อเป็นการปลดล็อกเงื่อนไขหลายๆอย่างนะคะทำให้ณตอนนี้ค่ะเออทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยทางเข้ามาที่ในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะเพียงแค่คุณมีละมีเอกสารสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เอ่อหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะครบโดสนะคะตามที่เขากำหนดเนาะหรือผลตรวจ เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะหรือผลตรวจ เอ ที เค นะคะไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะก่อนการเดินทางนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าคุณมีก็สามารถเข้ามาประเทศไทยได้นะคะไม่ต้องลงทะเบียนในในระบบ Thailand Pass ให้ยุ่งยากแล้วนะคะไม่ต้องมีเอ่อ วงเงินประกันสุขภาพแล้วนะยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะคะก็เดี๋ยวจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลกันให้ฟังนะคะวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย